ตัวพี่ไหนครับ
สวัสดีครับผมอนันตชัย ลานนาวอเตอร์ไซด์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เกือบเกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลานาครับ
อยู่ที่จังหวัด
พัทลุงครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วบ้างตอนนี้
มีพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ก็พวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับก้องมีชัย ไม่เคยต่อยกันนะ ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมกันต่อยเขายังเป็นไงบ้าง
แต่ ศึกษา ก็พอได้ครับ
มวยอะไรของเขา
มวยหมัดเตะครับ
วันนี้มาเจอเขา วางเกมวางแผนไงดี
ก็เราดูบนเวทีครับ
อ่ะเดี๋ยวต่อยตามสไตล์เราก่อนเนาะ แล้วไปแก้ไขอาวุธเข้าไปเทียว ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่ ที่อ่าที่นี่เลย
ช่องเจ็ดครับ
วันนั้นก็มวยรอบเหมือนกัน เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไป ก็เวทนี้เลยร้อยสิบสองเนาะ
ใช่
วันนี้เหมือนเดิม
กับ
เมื่อเช้าได้สอบหนักยัง
อย่าง
คิดว่ามาเกินหรือมาขาดวันนี้
มาน่าจะขาด
มาขาดเลยมาสบายเนาะ ร่างกายไฟนี้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมาสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลัก
สามสิบเก้าครับ
คนจังหวัด
ยะลาครับ
เด็กยะลาอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับตอนเที่ยงนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่า วันนี้ปวดหัวคู่แรกในมวยรอบปูนเสือเลย ช่องเจ็ดสีคู่แรกด้วย เอาวันนี้ขอให้น้องโชคดีก่อนครับ